สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพวกเราอีกครั้งการ reaction ครับผมในที่สุดนะครับผมเรื่องนี้ก็มาสักทีเนาะรอคอยกันมาดูเขาออกกองกันมาหลายเดือนนะครับผมในที่สุดก็ได้ดูแล้วนะครับกับเรื่อง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับ To You นะครับผมเป็นนิ่งเฮีย To You นะครับเป็นนิ่งเฮียตอนพิเศษ สี่ ตอนนะครับผมกับชื่อว่า Cutie Pie to You the Series นะครับผมก็ถือว่าเป็นตอนพิเศษที่ต่อจากนิ่งเฮีย the Series นะครับผมก่อนจะเข้าสู่ซีรีส์ในปีหน้าของเขานั่นคือดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะก็ปีนี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวไปแล้วตอน line up นะครับว่าเขาจะมีนิ่งเฮียนะครับ To You นะครับผมมาเป็นเซอร์ไพรส์ตอนเดือนมกราคมนะครับผม สี่ ตอนนะครับตลอดเดือนมกราคมเลยเริ่มตอนแรกเนี่ยก็คือวันที่ หก มกราคมนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าติดตามมากๆคือเป็นเรื่องที่พูดง่ายๆคือเป็นเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนี่ยคือซีรีส์ที่แทบจะเป็นซีรีส์หนึ่งในซีรีส์ที่ดังที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้ถ้าพูดถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนิ่งเฮียเขาหาว่าซื่อก็คือติดหนึ่งในซีรีส์ที่ดังที่สุดของปีนี้นะครับผมแน่นอนไม่หลุดโผแน่นอนนะครับผมแล้วก็รางวัลการันตีมากมายนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เปิดให้ น้องซีกับหนูนิวคือดังเปรี้ยงปร้างมากนะครับโดยเฉพาะหนูนิวนี่คือโผดังเปรี้ยงป้างทะลุทะลวงมากนะครับผมทำให้เรารู้จักกับน้องความน่ารักของน้องนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับในบทของคุณคิรินนะครับผมจำได้หรือเปล่าเออเฮียเหลียนนะครับผมกับเกื้อกีรตินะครับผมสองคนนี้เขาจะเป็นยังไงนะครับผมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคิดว่าเรื่องมันสามารถเล่าต่อไปได้เนาะตั้งแต่ตอนที่เราดูกันในตอนที่จบตอนนิ่งเฮียเนาะว่าเรายังไม่เห็นของคุณเกื้อเนี่ยเป็นแบบนักร้องดังเลยคิรินเนี่ยของเราเนี่ยยังไม่ดังเลยเราจะเห็นความสำเร็จของคิรินหรือเปล่าคุณเกื้อของเราจะเรียนจบหรือเปล่าเราจะเห็นฉากแต่งงานกันแบบจริงๆหรือเปล่าที่ไม่ใช่แค่จูบกันที่หน้าพารากอนเหมือนตอนจบแบบนั้นนะครับผมเราจะเห็นฉากที่มันมากกว่านั้นไหมฉากรับปริญญาจะมีไหมนะครับผมแล้วสองคนหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะก็จะคงจะมีฉากอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะครับผมใน สี่ ตอนนี้นะคิดว่าคุณออฟเนี่ยคงจัดเต็มแน่นอนนะครับผมกับเรื่องนี้พอเห็นไปซุ่มถ่ายกันหลายคิวพอสมควรเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวมาดู Official Trailer กันดีกว่านะครับผมกับ นิ่งเฮีย to You นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนทาง Mandee Channel นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ Official Trailer นะครับผมนิ่งเฮีย to You ครับผม
ผมว่าชีวิตของทุกคนเหมือนนิยายเล่มหนึ่ง ผมที่ค่อยๆอ่านเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อ เกื้อกีรติ ผ่านไปทีละหน้า ทีละหน้า และตอนเนี้ยผมกำลังจะอ่านจบบทที่ ยี่สิบเอ็ด ของนิยายเล่มนี้แล้ว
หนูเกื้อ หนูก็เรียนจบแล้ว ฝึกงานก็เสร็จแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สาม วัน หกชั่วโมง
โอ้โห
สิบสอง นาที
นับเป็นวัน
เฮียว่าได้เวลาแล้วนะ แต่งงานกันนะครับ
ฉันจะแต่งงานกันแล้วล่ะ ทำไมอ่ะยังไม่มั่นใจเหรอ
คอสมิโซเอนเตอร์เทนเมนต์เกาหลีอะนะ offer อะไรวะ พี่ว่าผมควรตอบกลับไปว่าไงดีวะ
คอสมิโซเอนเตอร์เทนเมนต์ขอคุยกับเกื้อเหรอ เพื่อนเดียวจะไปเป็นศิลปินค่ายดังเกาหลีแล้ว
พี่เดียวแล้วงานแต่งกูกับเฮเหลียนอะเอาไงดีวะเนี่ย
อยากทำอะไรหลังแต่งงานหนูคิดไว้บ้างหรือยัง
แล้วเกื้อยังอยากแต่งงานกับเฮเลนอยู่หรือเปล่า
อยากดิมึงกูอยากแต่งงานกับเฮเหลียนมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย สินจะบวชจริงๆเหรอ
เราว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะบวช
สินเสมอกันเหนือ
เฮียดูอะไรเฮียไปดูน้องเดียวตอนไหน
อ่ะ
เนี่ยตอนนี้เลย
เดียว จบเฮีย
ไม่มีเดียวอ่ะเกื้อก็อยู่ได้ แต่เรื่องตัดสินใจแต่งงานอ่ะ เดี๋ยวช่วยไม่ได้นะ
เมื่อเช้าที่เฮียถามเกื้อว่าเกื้ออยากทำอะไรต่อ เกื้ออยากเป็นพี่ลิน ส่วนเรื่องงานแต่งงาน
พักไปก่อนได้ไหม ตายแล้ว
เฮียไม่อยากแต่งงานกับเกื้อแล้วเหรอ เกื้อไม่อยากไม่มีเฮีย
ทำไมมึงยังยืนยันที่จะแต่งกับเกื้อตอนนี้วะ
กูรู้แค่รักกันมันไม่พอ กูก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่กูกับหนูเกื้ออยากมีกันและกันในชีวิตของเรา
ที่ไปเกาหลีคือไปถ่ายงานด้วยเหรอเนี่ย
เฮียคิดถึงน้องเดียว
จริงๆแล้วการแต่งงานก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรอกนะน้องเดียวว่ายังไง
ขอโทษนะเหนือ เราคิดถึงเหนือ
เราก็คิดถึงศิลป์
ไม่ว่าหนูเลือกอะไรหรือเฮียจะเลือกอะไร หนูจะมีเฮีย
โอ้ แต่มันจะดูไม่รู้เรื่องเลย แต่รู้ว่าน่าดูหลายฉากอะ
เฮีย เราจะไม่เงี้ยวกันหรอครับ
ไม่ครับ
ช็อต feel มาก
ช็อต feel มาก วันที่หกมกราคมนะครับผมโอ้เป็นของขวัญปีใหม่เลยเนาะขึ้นปีสองพันยี่สิบสามแล้วก็จะได้ดูอะไรแบบนี้แล้วว่า โอ้ไม่ อยากดูอ่ะอ่ะรอติดตามกันนะครับหกมกราคมไม่พลาดแน่นอนนะครับผมคืนวันศุกร์นะครับผมเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมทางช่อง YouTube mandee Channel นะครับผมเริ่มตอนแรกหกมกราคมสองพันยี่สิบสามโหของขวัญปีใหม่อย่างดีเลยอ่ะสี่ตอนนะครับผมตลอดทั้งเดือนมกราคมคงได้ดูกันแบบจุใจนะฮะคงได้เห็นว่าหลังจากที่เขาเรียนจบแล้วเนี่ยอ่ะเวลาคนเราเรียนจบเนาะ status มันก็ต้องเป็นไปตามปกติแหละว่าเราจะทำอาชีพอะไรเราจะทำงานอะไรเราจะมีความฝันแบบไหนต่อเราจะก้าวไปยังไงต่อนะครับผมที่แน่เนี่ยในฐานะของเกื้อเนี่ยเขาก็เก่งนะเขาเป็นคนทั้งเรียนเก่งด้วยนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ดนตรีก็เก่งด้วยฉะนั้นเขามีทางเลือกเยอะเนาะเขาก็จะมีความเป็นคิรินของเขานั่นคือเป็นแบบ code name ของเขาที่จะไปเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินแล้วก็มีความฝันคือ opportunity ของเขาโอกาสของเขาคือเขาได้เป็นนักร้องที่ทางค่ายใหญ่ในเกาหลีติดต่อมาอ่ะอีกแบบหนึ่งคือความฝันที่จะได้แต่งงานกับคนที่เรารักนะครับบางครั้งบางทีชีวิตเราต้องเลือกเนาะว่าเราจะเลือกงานก่อนหรือเราจะเลือกความรักก่อนบางทีมันไม่มีใครที่จะ lucky in love lucky in game นะครับผมไป ในตลอดเวลานะครับผมบางทีมันต้องอยู่ในช่วงจังหวะเวลาว่าจังหวะนี้อาจจะ lucky in love จังหวะนี้เราจะ lucky in game นะครับผมถ้ามีสองอย่างอาจจะเป็นไปได้แต่มันจะแบบว่าเสมอตัวหรือไม่ได้มีทางใดดีไปที่สุดสุดโต่งสักอย่างหนึ่งหรือมันต้องเป็นเป็นอย่างๆนะครับผมอาจจะต้องพักเรื่องนึงเพื่อจะเอาอีกเรื่องนึงมันเป็นปกติของชีวิตของคนทุกคนนะฮะทีนี้เมื่อถึงตัวละครตัวนี้เขาต้องเลือกอ่ะเขาจะ perfect ในทุกๆอย่างมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะในฐานะถ้าสมมติเราเป็นคนเขียนบทเราคงจะไม่ให้ตัวละครมัน perfect ทุกอย่างจนแบบดูอุดมคติเกินไปชีวิตคนเรามันต้องเลือกแหละว่าจะเอาทำเอาเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำตามความฝันหรือคุณจะแต่งงานแต่ถามว่ามีทุกอย่างได้ไหมมีได้แต่มันต้องมีเวลาของมันนะครับทีนี้ตัวละครจะมีเวลาของมันในแบบไหนเราเห็นว่าเหมือนตัวละครจะได้ทุกอย่างเหมือนกันนะได้เป็นทั้งศิลปินด้วยนะครับผมแล้วก็ได้แต่งงานด้วยแต่ตรงกลางระหว่างทางเนี่ยความความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงมันจะรอกันได้ไหมมันจะต้องมีช่วงที่ต้องรอกันหรือเปล่ามันจะมีช่วงที่ต้องคอย support อีกคนหรือเปล่าให้ไปทำความฝันของอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วที่เกิดขึ้นในชีวิตของคู่ของคนคนหนึ่งเราก็อยากจะรู้ว่า เฮียเหลียนเนี่ยเขาจะสามารถที่จะรอหนูเกื้อได้หรือเปล่ารอมาขนาดนี้แล้วเนาะยี่สิบเอ็ดปีจะรออีกสักหน่อยได้ไหมนะครับผมแล้วหนูเกื้อจะทนได้ไหมที่จะไม่อยู่กับเฮียเหลียนอ่ะมันก็จะมีอะไรประมาณนี้ที่เราต้องเห็นกันใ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 นเรื่องราวตลอดสี่ตอนนี้เนาะรวมถึงเรื่องของสอง สองอีกสองคู่นะครับเอาเรื่องของสินเสมอกับเหนือนี่ก็เหมือนกับความสัมพันธ์เขาจะพัฒนามากขึ้นนะฮะมีการไปเที่ยวทะเลไปแบบว่าไป ไปเอาตรง outing กันสองคนนะครับผมไปแบบว่าไป dating กันเราไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงต่อนะครับสองคนนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันเนาะเรียนจบแล้วสองคนจะทำยังไงเพราะเขาต้องเรียนจบเพราะหนูเกื้ออยู่แล้วถูกไหมอ่าเรียนจบแล้วสองคนจะยังไงต่อจะทำงานกันหรือเปล่าหรือว่าเขาจะไปอยู่ใน พี่เจตคนกลางเออก็คือเขาออฟฟิศเหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม <laughs> ก็คืออ่ะความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงต่อไประหว่างเหนือกับสินเสมอรวมถึงนะครับสองคนที่น่าติดตามนั่นก็คือเฮียอี้นะครับกับคนเดียวสองคนนี้เนี่ยเขามีเรื่องซีรีส์ของเขาด้วยคือดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับเพราะฉะนั้นนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อดื้อเฮียก็หาว่าซนเราเลยไม่แน่ใจว่าจักรวาลของเฮียเฮียอี้กับเดียวเนี่ยในสองคนเนี่ยมันจะเป็นจักรวาลที่ต่อกับเรื่องนั้นหรือว่ามันเป็น beyond ไปแล้วอันนี้เราไม่แน่ใจคือเราไม่แน่ใจว่าเรื่องของดื้อเฮียมันจะต่อจากเรื่องนี้หรือเปล่านะครับผมหรือดื้อเฮียมันคือเรื่องคู่ขนานที่เล่าต่อกันไป ของคู่นี้หรือจะเป็นเรื่องระหว่างก่อนที่หนูเกื้อจะเรียนจบหรือเปล่า แล้วที่เราจะเห็นบทสรุปของ เฮียอี้กับเดียวเนี่ยในเรื่องนี้คือบทสรุปตอนจบของดื้อเฮียก็หาว่าซนในปีหน้าหรือเปล่าอันนี้เราค่อนข้างงงนิดนึงว่าเรื่องเขาจะเล่าตรงไหนนะฮะเราเรื่องมันไม่ได้เราไม่ได้อ่านนิยายด้วยเลยไม่แน่ใจว่าเรื่องมันคือเกิด part ไหนเพราะว่าเท่ากับว่าถ้าเราเห็นความสุขของ เฮียอี้เดียวเนี่ยเนี่ยอาจจะหมายความว่ามันเรากำลังจะเห็น part ที่เป็นตอนจบของดื้อเฮียก็หาว่าซนหรือเปล่าหรืออนาคตของดื้อเฮียก็หาว่าซนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เอออันนี้คือความเอ๊ะอยู่ตรงนี้แต่เรื่องมันเหมือนกับแบบเป็นเรื่องราวที่อยู่ในอนาคตแล้วไงก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่าใน part แบบไหนแล้วเขาจะเอาเรื่องของเดียวกับเฮียอี้มาเล่าแบบไหนตรงนี้ก็อีกเป็นเรื่องอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามเหมือนกันแล้วก็ยังตัวละครประกอบตัวละครเสริมอีกเต็มเรื่องเลยนะครับมากันครบทีมเลยก็ต้องรอดูว่าจะน่ารักขนาดไหนนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่คนรอติดตามกันมากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่ของค่าย mandee แล้วกันนะครับผมก่อนที่จะสู่โปรเจกต์ปีหน้าที่โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าทำไมพี่แฮมไม่ react โปรเจกต์ของเขาเพราะว่าโปรเจกต์ของเขาทุกอันเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นตัว official trailer นะครับผมวันนั้นคุยกับคน option แล้วคน option บอกว่าอย่าเพิ่ง react เลย รอดูที่เป็น official trailer ก่อนแล้วดูทีเดียวว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ถามว่า feedback ยังไงเนี่ยเรา feedback หมดแล้วใน Twitter นะถ้าใครตาม Twitter ช่องเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเรา Twitter ทุกงานนะครับผมลงไปใน Twitter แล้ววันนั้นนะครับซีรีส์ทุกเรื่องที่เราเห็นมาในวันนั้นเราก็สามารถเราก็ Twitter หมดแล้วว่ารู้สึกยังไง enjoy ไม่ enjoy น่าติดตามขนาดไหนรู้ความรู้สึกของเราได้ส่งไปใน Twitter เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรอตอนที่เป็นตัวเต็มดีกว่าเราคงจะได้เห็นอะไรที่แบบจุใจมากกว่านี้นะฮะความรู้สึกที่มันแบบว่าเต็มอิ่มมากกว่านี้ตอนนี้มันยังเป็น pilot กันอยู่เลย อืม โอเคครับก็ติดตามได้ครับค่ายนี้ปีหน้าคืองานมาแบบจุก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 แน่นอนนะครับแต่ละเรื่องคือปังกันทั้งนั้นนะคะยิ่งเรื่องของซีกับหนูนิวนี่คือแบบข้ามฟ้าเคียงเธอคือแบบโอ้ยเธอมันเหมาะกันมากแค่เห็นชื่อตัวละครเห็นบทตัวละครก็รู้แล้วว่าเจ้าชายกับบอดี้การ์ดจะหลุดไปสองคนนี้ได้ยังไงก็ต้องสองคนนี้อยู่แล้ว เออมันดูออกอยู่แล้วว่าต้องเป็นคู่นี้แล้วมันเหมาะกันมากอะคืออยากดูเลยเป็นเรื่องที่อยากดูมากๆเรื่องนึงนะครับอยากจะรู้ว่าพล็อตมันจะออกมาเป็นแบบไหนมันจะเป็นของการห้ำหั่นแย่งชิงบัลลังก์อะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าว้าวมาแล้ววายยังไม่เคยมีวายเรื่องไหนไปแบบว่าทำถึงแตะระดับแบบว่าขนาดนั้นนะครับผมที่มีเกี่ยวกับเรื่องของบอดี้การ์ดเจ้าชงเจ้าชายอะไรเงี้ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกนะครับรวมถึง Y period เรื่องอื่นๆด้วยแล้วก็มีเรื่องของ Y Office อีกค่ายนี้คือจัดเต็มมากนะครับมาในทุกรูปแบบที่คุณอยากจะคิดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น period Office สายอาชีพรวมไปถึงแบบว่าเป็นแบบเจ้าชงเจ้าชายก็มานะครับผมผีดิบยังมีอ่ะเอาสิโอ้เอาคิดว่าปีนี้ค่ายนี้คือแบบสุดๆแหละรอติดตามได้เลยนะครับผมมีเรื่องอะไรให้น่าสนุกสนานติดตามตลอดทั้งปีแน่นอนกับค่าย domundi นะครับโอเคครับอ่ะรอติดตามกันได้นะครับกับวันวันศุกร์ที่หกมกราคมนะครับผมเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมทางช่อง YouTube Channel นะครับ Mandee Channel นะครับตอนแรกนะครับผมจะเริ่มในวันที่หกมกราคมอย่าลืมไปติดตามชมพร้อมกันแล้วก็ไม่พลาดแน่นอนที่ช่อง ATH Channel นะครับจะหยิบขึ้นมาทำ reaction นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแฟนๆทุกคนที่ติดตามตั้งแต่นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมจนตอนนี้ช่องเราก็มีคนตาม subscribe ครบ หนึ่งแสน คนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่องเสมอมานะครับผมแล้วก็ support ช่องเสมอมาก็หวังว่าจะอยู่กันไปนานๆนะครับอยู่กันไปต่อนะครับปีสองพันยี่สิบสามก็ยังอยู่กันต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนปีสองพันยี่สิบสามกำลังจะมาถึงแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผม Happy New Year นะครับผมมีความสุขนะครับผมความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาแล้วก็สุขภาพแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับผมเงินทองสำคัญนะครับผมเงินทองเป็นสิ่งจำเป็นนะหวังว่าทุกคนจะร่ำรวยเงินทองด้วยนะครับผมแล้วก็ร่ำรวยทรัพย์สินร่ำรวยสุขภาพนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมกับนิ่งเฮีย to you นะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันปีหน้าครับ สองพันยี่สิบสาม